ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มีอะไรมั่ง
อ่า หนูขอกุ้ง เอาตัวหนึ่ง
ค่ะ
กุ้ง นะ แล้วก็ เออแล้วก็ปลาหมึก เอาตัวเดียว แล้วก็ไข่พะโล้ให้หนู
ค่ะ ข้าวกับปลาหมึกนะห้าสิบนะ
ค่ะ
ข้าวปลาหมึกห้าสิบแล้วก็ปลาหมึกอันนี้ ตัวหนึ่งแล้วก็พะโล้ใบนะ
ค่ะ
แล้วน้ำแกงอ่ะ
ไม่เอา อันนี้ไม่เอาไม่เอาน้ำเอาแห้งๆเพราะหนูเอาไปกินไง
ไม่เอานะ เหรอ
เท่าไหร่
อ๋อไม่รู้ไอ้นั่นมานะ
มันไม่เป็นไร
อันนี้เจ็ดสิบกับห้าสิบร้อยยี่สิบ
โอเค
ชุดนี้นะ
จบแล้ว
ซูมมาที่ข้าวแกงแล้วก็ซูมมาที่หน้าดิฉัน
อืมเอา
อ่ะ มาหน้าดิฉันสิ
หรืออ่า
สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
เราอันนี้ข้าวแกงป้าติ๋มบางลำพูนะทุกคนนะ ราคาเนี่ยกุ้งเนี่ยตัวละเจ็ดสิบบาทนี่นี่จะให้ดูนะ กุ้งตัวละเจ็ดสิบบาท
อืม
นี่มันก็ใหญ่อยู่นะ แล้วก็ปลาหมึกกับไข่พะโล้ห้าสิบรวมชามนี้ร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอโปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ ทุกคนนะ ก็คือแล้วแต่ดุลพินิจของใครแบบว่าความคิดของใครว่าถูกหรือแพงนะ คือความที่เขาเป็นป้าติ๋มไงเขาก็ต้องมีราคานิดนึง ถ้าเป็นป้าน้องหรือป้าดาราเงี้ย มันก็ไม่มีนะดิฉันจะกินกิมจิมชิมก่อน อันนี้ปลาหมึกทอดกระเทียมไทยนะทุกคน หอมหอมกระเทียม
ที่ตอนเขาปริ้นออกมาแล้ว
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ไม่เป็นไรอืม
เหมือนเด็กน้อย
มีความเค็ม
ลงไปในกว่าอีกกว่าเดิมอ่ะ
มีความเค็มนะ
ทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองนี่มั้งพี่เอ็มมาใกล้ๆหน่อยนี่มาใกล้ๆตะวัน
เริ่มซีเรียส
อะไรอะไรอะไร
มีคนแนะนำว่าให้ใช้สีแดง
อืมนี่ใกล้ๆสุกมาใกล้ๆ
ไม่สวยอยู่ดี ปริ้นออกมาก็นั่น
เออเนาะทำไงดีอ่ะ
ต้องไปหาภาพ background ก่อนเว้ย
เดี๋ยวเราจะชิมก่อนกุ้งนะ
ก็เนี่ยหนูไปเอา background มา
ไม่ใช่ background หมายถึงว่าแบบที่มันเป็น
ประชาชนจะตกใจฉันนะ
ร้อนหนูด้วยแหละ
อ่ะเปลี่ยนอะไรแนะนำตัวด้วย
อืม อืม ความสดใช้ได้เลยนะทุกคนนะ ความแพงก็ใช้ได้เหมือนกัน
ไปไม่ถูกเลย
อืม เอาไปก่อน อืมอร่อยเลย
ไม่แต่ว่าอันนี้เป็น Word ใช่ไหม
แต่ว่า
อร่อย
แต่ว่าไอเนี่ยมัน
คือจะบอกว่างดดราม่านะทุกคน มันเป็นความชอบของแต่ละบุคคล
หนูก็นั่งเลือกนั่งค่ะ
พี่เอมองหน้าเราอยู่ไหมเนี่ย
นี่คือแบบอยากให้มันดูคริสต์มาสใช่ไหมเลยเป็นฟอนต์นี้
มันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะ คือถ้าคุณชอบ
จริงๆมันก็ดูคริสต์มาสอยู่แหละแต่ว่า
นะ คุณก็ซื้อ ถ้าคุณไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะทุกคนนะ
ตัวเขียนไม่มีอะไรอยู่แล้ว
กุ้งตัวใหญ่นะ
ตัวเขียนอะไรมันก็จะ
อันนี้คืออ่านก่อนเอามาเจอข้างล่าง
ใช้ได้นะทุกคนนะ ไปละบ๊ายบาย